สวัสดีครับ พบกับรายการจับตาหุ้นเด่น รายการที่คัดสรรหุ้นเด่นประจำสัปดาห์ พร้อมเสิร์ฟถึงมือคุณทางช่อง Facebook YouTube Finansia HERO
สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยครับผมเทรนเนอร์อูครับผม
ผมเทรนเนอร์อู๊ดนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาฟังหุ้นที่น่าสนใจกันเลยนะฮะวันนี้เป็นตัวอะไรครับน้องอู
ครับผมวันนี้เนี่ยก็คือบริษัท CPALL จำกัดมหาชนนะครับตัวย่อในตลาดหุ้นของเขาก็ตรงตัวกับชื่อบริษัทเลยครับ CPALL นะครับ CPALL ครับผมโดยลักษณะการประกอบธุรกิจของเขานะครับก็บริษัทเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบธุรกิจร้านสะดวกซื้อนะครับภายใต้เครื่องหมายการค้า 7-Eleven นี่เองนะครับก็ต้องบอกว่าก็เป็นที่คนไทยก็น่าจะคุ้นเคยแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีธุรกิจค้าส่งอีกด้วยนะครับผมก็คือบริษัท CP Axtra จำกัดมหาชนนะครับที่จะจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกว่า CPALL เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับอยู่จำนวน 34.91% นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการให้บริการอื่นๆอีกนะครับเช่นบริการจุดชำระเงินเคาน์เตอร์เซอร์วิสบริการรับส่งพัสดุนะครับชื่อว่า Speed D ครับผมแล้วก็บริการตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินะครับซึ่งต้องบอกว่ามีมากกว่า 4,200 ตู้ทั่วประเทศไทยนะครับ โดยข้อมูลณสิ้นปี 2565 นะครับร้าน 7-Eleven เนี่ยมีสาขารวมทั้งหมด 13,838 สาขานะครับต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยสาขานี้เนี่ยรวมทั้งที่อยู่ในปั๊มน้ำมันแล้วก็นอกปั๊มน้ำมันด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีสาขาในต่างประเทศอีกด้วยนะครับที่ประเทศกัมพูชาครับผมซึ่งมีสาขารวมทั้งหมด 42 สาขาครับผมแล้วก็ยังมีแผนที่จะเปิดสาขาเพิ่มเติมในอนาคตอีกด้วยนะครับโดยพูดถึงสัดส่วนรายได้ของเขาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ส่วนครับก็คือ จากร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะครับแล้วก็จากธุรกิจค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็ธุรกิจอื่นๆครับผมโดยรายได้หลักเนี่ยมาจากธุรกิจค้าปลีกนะครับ 52% แล้วก็ธุรกิจร้านสะดวกซื้ออีกประมาณ 42% ครับพี่วุฒิ
ครับสำหรับตัว CPALL นะฮะหรือที่เราคุ้นชื่อกันดีนะครับตัว 7-Eleven นะครับก็เป็นร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในใจของคนไทยมานานนะครับตัวนี้นักวิเคราะห์นะครับก็ให้คำแนะนำเชิงบวกนะครับเนื่องมาจากตัวการรายงานกำไรสุทธินะฮะของไตรมาสที่2นะครับอยู่ที่ 4,400 ล้านบาทนะครับก็สูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยถึง 48% นะครับถ้าเทียบกับไตรมาสที่1เนี่ยสูงขึ้นประมาณ 8% นะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยนะครับมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้อีกถึง 12% ด้วยกันนะครับผมก็ทำให้เป็นตัวที่ส่งผลให้ CPALL เนี่ยนะครับ มีแนวโน้มที่ดีเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยอดขายปลีกนะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นมาถึง 8% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับหลักๆมาจาก การบริโภคในประเทศที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงมีการท่องเที่ยวในวันหยุดยาวในช่วงไตรมาสที่2ด้วยนะครับแล้วก็ทาง CPALL เองเนี่ยก็มีการขยายสาขาเพิ่มอีกประมาณ168สาขาด้วยกันนะครับ เรามาดู ประมาณการนะครับรายได้ที่ทางนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า CPALL จะทำได้ในปีนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 900,000 ล้านบาทนะครับ ถ้าตีเป็นกำไรนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 16,400 ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นตัวที่เขาคาดการไว้นะครับเราก็เชื่อว่านะครับ CPALL เนี่ยยังมีอนาคตไกลนะครับราคาน่าจะขึ้นไปได้อีกนะครับโดยให้ราคา target เนี่ยนะครับอยู่ที่77 บาทนะครับเป็นเป้านะครับที่มองไว้นะครับมาดูอัตราการจ่ายเงินปันผลนะครับ มีการประมาณการนะครับว่าจะจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ประมาณ 1.5% นะครับสำหรับนักลงทุน ที่สนใจในหุ้นตัวนี้นะฮะก็โปรดศึกษาข้อมูลทำการบ้านก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ
สำหรับท่านที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้นกับ Finansia สามารถเปิดบัญชีได้ที่เว็บไซต์ www.finansiahero.com ใช้เวลาเพียง 8 นาทีก็เทรดได้ทันทีครับ
และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารและความรู้เรื่องหุ้นดีๆแบบนี้สามารถติดตามช่องทางอื่นๆของ Finansia HERO ได้ที่ Facebook YouTube TikTok และ Twitter นะครับ
แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ